สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ครูชื่ออาริยาเทียนเกตแก้ว หรือเรียกว่าครูอัน เป็นครูกศนประจำตำบลวังแขม สังกัดกศนอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในวิชาทักษะการขยายอาชีพ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่องการจัดการการตลาดค่ะ
การจัดการตลาดหมายถึง การดำเนินกิจกรรมต่างๆ ด้านธุรกิจ ซึ่งจะต้องมีการวางแผนการผลิต การโฆษณา การประชาสัมพันธ์ การวิจัยการตลาด การส่งเสริมการขาย การทำฐานข้อมูลของลูกค้า การกระจายสินค้า การกำหนดราคา การจัดจำหน่าย ตลอดจนการดำเนินกิจการทุกอย่าง การโฆษณาหมายถึง การนำเสนอหรือส่งเสริมความคิดในการขายสินค้า หรือบริการผ่านสื่อต่างๆ เช่น นิตยสาร หนังสือพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์ ป้ายโฆษณา โดยมีวัตถุประสงค์ของการโฆษณา เพื่อให้เกิดความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับสินค้า และการบริการ เป็นการให้ข่าวสารและชักจูงให้ผู้ซื้อสินค้า การประชาสัมพันธ์หมายถึง การติดต่อสื่อสาร เพื่อส่งเสริมความเข้าใจให้ถูกต้องร่วมกันสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันระหว่างลูกค้ากับผู้ผลิตเพื่อให้เกิดความเชื่อถือศรัทธา ความคิดเห็น ทัศนคติที่ดีต่อองค์การ การประชาสัมพันธ์ ได้แก่ การแจกข่าวสารสำหรับการเผยแพร่ การแถลงข่าว การส่งเสริมการขายหมายถึง กิจกรรมการส่งเสริมการตลาด นอกเหนือจากการโฆษณา การขายโดยบุคคล และการประชาสัมพันธ์ การจัดแสดงสินค้า การแจกการแถม การลดราคา การชิงโชค การแข่งขัน การแจกคูปอง การวิจัยการตลาดหมายถึง การศึกษาวิจัยภายนอก ปัจจัยภายใน เกี่ยวกับการตลาดทำให้ผู้ประกอบการมีข้อมูลในการวางแผนการตลาดได้อย่างมั่นใจ และสามารถบอกรายละเอียดในดำเนินงานได้อย่างชัดเจน เช่น ผู้บริโภคของกิจการตลาดต้องการซื้ออะไร ซื้ออย่างไร ทำไมผู้บริโภคจึงซื้อ เมื่อไหร่ผู้บริโภคจะซื้อ ผู้บริโภคจะซื้อที่ไหน เมื่อไหร่ ใครมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในการซื้อบ้าง การทำฐานข้อมูลของลูกค้าหมายถึง ข้อมูลจะช่วยในการกำหนดส่วนต่างๆของการตลาด เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการทำการตลาดทางตรง และทางอ้อม เพราะกิจการจะไม่สามารถสื่อสาร หรือเข้าใจถึงกลุ่มลูกค้าที่คาดหวังได้ หากปราศจากข้อมูลของลูกค้าที่แท้จริง การกระจายสินค้า คือ การจัดส่งเสริมสินค้าให้ลูกค้าได้ถูกต้อง ไปยังสถานที่ที่ถูกต้อง ในเวลาที่เหมาะสม โดยเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด ตลอดจนการให้บริการลูกค้าที่ดีที่สุด เช่น สินค้าที่ถูกต้อง เวลาที่ถูกต้อง จำนวนที่ถูกต้อง สถานที่ถูกต้อง รูปแบบที่ต้องการ การนำแผนการปฏิบัติการและการควบคุม คือ เป็นกระบวนการที่ผู้ทำการตลาดจะต้องดำเนินงานตามแผนการตลาดที่วางไว้ ด้วยความมั่นใจว่าสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ ซึ่งรายละเอียดในแผนจะระบุกิจกรรม วัน เวลา งบประมาณ ซึ่งต้องมีการสื่อสารที่ดี
เป็นยังไงบ้างคะ กับการเรียนรู้เรื่องการจัดการการตลาด ครูคิดว่านักศึกษาทุกคนคงได้รับความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการการตลาดมากยิ่งขึ้น และครูก็มีใบงานนะคะ ให้กับนักศึกษาไปฝึกทำและนำมาส่งครูในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ครูอันต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ